อ่ะยินดีต้อนรับทุกท่านครับเข้าสู่ช่องบอเบียดัมซิ่งครับผม แหม มาดู ป๋าเหลาครับอยากเรียนรถพ่วงแล้วครับวันนี้ สิเทหินเองแล้ว เอา ล็อกลูกวะนี่
ล็อก
<laughs>
ก็ยังถอยมาได้อยู่
หักซ้ายไปขวาขวาไปซ้ายเด้อเจ้านาย ตรงไปเลย เอาแมคโครก่อนไปเด้อแมคโครน่ะ <laughs> ยาวเลย มันก็หักซ้ายไปหักซ้ายไปมันแอบโพดหักซ้ายหักซ้าย เออน่ะตรงไปเลยน่ะ หักขวาจังหน่อยหักขวาจังหน่อย โอ้ นี่แหละมาไก่รถจากรถพ่วงเนี่ย <laughs> เออน่ะ เลยตรงเลย หักขวาจังหน่อยการหักขวาดักมันไปใช่เออโอ้ยให้สอนจิล่ะ เพราะนั่นแหละว่า ถอยเองถอยเอง ปลดล็อกก่อนปลดล็อกก่อน <laughs> ไปไกลๆเลยนะ ไปไกลๆเลย โอ้ยางแบนครับพี่น้อง เดี๋ยวให้รถเข้าไปก่อน ไฟนี้เราสิเทหินตรงนี้ครับ สูตรได้อีกรอบนี่ ป๋าให้เอาหินมาสต็อกนะครับ ขายครับสต็อกขายครับผู้ใดสนใจก็มาซื้อได้เลยครับโอ้เกียร์ยังป๋าโอ้ ป๋าบอกหนืดๆเลยครับเบ้ยหนืดฝั่งไหนที่ทางลาดยางไหม ไปอีกไปอีกไปอีกล็อกล็อกล็อกตรงไปอีก เออ โอ้
เอาวะ
เขาแล้ว
เอาแล้วบ่
เขาแล้วตรงเลยนะกลางเสาไฟฟ้า ตรงเลย หักซ้ายนี่ติล่ะ หักซ้ายหักซ้าย หักซ้ายมันดักมันไปพูนแห้งโคตร หักขวาหักขวาเออหักซ้าย <laughs> หักซ้ายแง่ง ซ้ายอีก ขึ้นล้อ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  ตามหักขวาตามขึ้นล้อมันตรง นั่นละเฉียงเฉียงไปเลยนะ โอ้ ช่วยสิบอกกันเท่แล้วนี่ข้อแหบพอดีพี่น้องเอ้ยอย่าโผล่หัวออกมาตีเขาสิว่าบ่เซียนแม่โอ้
ได้บ่ได้
เออ ไปพุ้น พุ้นละ ไปไกลๆ เติบพุ้นละ
เอาลูกมันนี่ มันคือมันสุดนะ
เออ เอาลูกไปทางไหนล่ะ
พุ้นแหละ
<laughs> แม่นบ่เนาะ เออ คือล้อมันตรง มันจะบ่เหี่ยลงไปนาเขาบ่หินน่ะ โอ้ ตกหลุม ตกหลุม ปลดล็อก ปลดล็อก เดินหน้าก่อน โอ้ มันตกหลุมพี่น้อง <laughs> มันมีหลุมพรางแมคโครอยู่นี่ อู้ หนืดๆ เลยครับ อู้ โอ้ โอ้ ป๋า ควันคือหลายเด้อวะ อู้ ยุบเลยครับ แอบไปทางพี้จักหน่อย เออ เดินหน้าไปอีก เดินหน้าหักซ้ายไปอีก เดินหน้าหักซ้ายไป เออ ล็อกแล้ว เออ เขาต้องหักดากไปซ้าย หักขวา หักซ้าย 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 ดากมาขวา หักซ้ายจักหน่อย เออ นั่นละ เอาดากเข้ามา ต้องหักซ้าย แล้วก็ขึ้นล้อตรงๆ ไป หักซ้ายไปเรื่อยๆ นะนึง เบา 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 หักขวา หักขวา ซ้าย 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 <laughs> โอ้ย ยืนผิดทางเนาะ
ไปพุ่นแล้วมั้ง
<laughs> โอ้ย ไม่ใช่เราไปตกไอ้หน้าได้นี่ ตรงนี้มาได้บ่
ฮะ หาลูกมัน เอาแต่แม่มัน
เออ พอ
พอดีวะ
พอมาอีก
พอดีเลยฮะ
อู้ มันยุบแล้ว <laughs>
มันจะไหลออกหน้า
แม่นบ่ ย่อเลย ย่อเลย
ทางไหน ทางไหน ตัวดำ
สอง
ทั้งสองเลยบ่
เออ ทั้งสองฝั่งพี้ โอ้ ป๋าจัดเองครับพี่น้อง เอง เย็บ <laughs> อู้ ป๋าว่าสิเอามาเฮ็ดกำแพง บ่ได้เฮ็ดจักเทื่อครับ เขามาถามซื้อเบิดล่ะ ตักขายจังซี่ครับ พวกก่อสร้าง ยกเลยป๋า ยกเลย นี่ เลย ปลดฝั่งพี้ โอ้ เอกเบิดแล้ว ตบดักนะ เบรก เออ เบิดแล้วเบิดแล้วลง อู้กองอย่างใหญ่เลยพี่น้อง แห้งมา เอา นี่แหละครับ ลูกลั่งกับพ่อมีอยู่ โอ้มึงนี่จมเลยอะโลมเลยอะ ตรงนี้มันเป็นรอยแมคโครเก่าครับ อันตรายครับตรงนี้ สิถอยเอออนมาท่าน เดิน เอาพอเราสู่ได้นี่ หักซ้ายหักซ้ายหักขวาเบิดแม่ขวาเบิด โอ้แม่นบ่ พอ อีกบ่ ลงมาปลดลูกลงมาปลดลูก ป้าครับเองครับพี่น้อง จิ้มหอยพี่เลย ไป
เฮ็ดแป๊บไว้คือก่อนลงไป
ใช่มาพี่ เออจิ้มไปข้างพี่เลยเออนั่นแหละ
โอ้ย่านหลงมาซั่น
เออ อู้ล็อกเบรก ขึ้นว่า ถอดสายไฟก่อนมันสิลืม สายไฟก่อนมันสิลืม
นี่ก็เป็นตัวสำคัญ
<laughs> ขี้
หายยุ่งๆนี่นี่
ดินเขา ฝืด
คือเนาะ
มันต้องอุดหูข้างในบ่ ดินเขามาจากข้างในไหม
ต้องบุญนะ
เออ
ประมาณจังได๋วะ
เจ้าต้องไปถอยหลังหน่อยนึงข่อยสิงัดให้
คือหลวม
มันแม่มันดึงไว้ด้วยนี่ เรียบร้อยครับ นี่แหละเอาเทแล้วเลาะนี่แหละครับ เออมันแอบปวดมั้งมันที่ถมตัวนี้ หลายมันออกหลายเนาะเอียบทั้งพุ่นอีก มันจะถมกันกับลูกลังนะ โอ้ อันเดียวเด้อ อันเดียว ยกคันขึ้นสูงๆ
เอาวะ
คันนี่ขึ้นสูงๆ ตัวในอันแรกไหม มั่วอีกแล้ว เป็นบ่เดี๋ยวนี้ ฮะ บ่แม่น ตัว เออ โอ้ ไปยิงผิดเนาะ ไปยิงลูกมัน มันสิเข้าหัวหน้า เออ โอ้ ฟังเสียงครับ ฟังเสียง พอ พอ ทำนี่แหละ เบิดแล้ว ไป โอ้ พอ หัวหน้า พอ โอ้ ป๋าเฮานี่คักอีหลีว่ะพี่น้อง สุดยอดเลย เอา โอเคครับ เดี๋ยวรอติดตามกันคลิปหน้าเนาะ เดี๋ยวคลิปนี้ลำลาทุกท่านไปก่อนนะครับเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ